มวลเหล่าดอกไม้ไกลมือเป็นสื่อ ให้คนเด็ดถือชมเชย เจ้าอยู่ในที่เปิดเผย เขาใครเชยเห็นเจ้าก็เลยเด็ดมา คนเด็ดก็เพราะมันไกล ใคร ใคร เด็ดไปได้สมอุรา บานล่อใจใครจะรู้ค่า ต่างปรารถนา จะได้ชม ทิ้งไว้มองไม่เสียเปล่า คืนปล่อยเจ้า พึ่งไม่เคล้าก็เฉาด้วยลม ทิ้งใย ให้ตรม เหยื่อพึ่งเหยื่อลม ให้คนเขาชมดีกว่า ดีกว่าจะทิ้งคาต้นโรยหล่น ผู้คนไม่เห็นราคา เจ้าไกลมือเจ้าต้องถือว่า ไม่ใช่ดอกฟ้าที่ห่างไกล มวลเหล่าดอกไม้ไกลมือเป็นสื่อ ให้คนเด็ดถือชมเชย เจ้าอยู่ในที่เปิดเผย เขาใครเชย เห็นเจ้าก็เลยเด็ดมา คนเด็ดก็เพราะมันไกล ใคร ใคร เด็ดไปได้สมอุรา บานล่อใจใครจะรู้ค่า ต่างปรารถนา จะได้ชม ทิ้งไว้มองไม่เสียเปล่า คืนปล่อยเจ้า พึ่งไม่เคล้าก็เฉาด้วยลม ทิ้งใย ให้ตรม เหยื่อพึ่งเหยื่อลม ให้คนเข้าชมดีกว่า ดีกว่าจะทิ้งคาต้น โรยหล่น ผู้คนไม่เห็นราคา เจ้าไกลมือเจ้าต้องถือว่า ไม่ใช่ดอกฟ้าที่ห่างไกล